สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในมินิเกมศึกขโมยแกะ ซึ่งพวกเราแบ่งออกเป็น 4 ทีม ทีมละ 2 คน เพื่อไปขโมยแกะตรงกลาง มาย้อมสีที่ฐานของตัวเองค่ะ และความมันอยู่ตรงที่เราสามารถไปขโมยแกะที่ฐานคนอื่นได้ คลิปนี้จะสนุกขนาดไหนนั้น ไปดูกันเลย
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่ผมไว้ฮะ
ดีค่ะ
อ้าวมังยังไม่พูดเลย
มันเป็นบทอะขอโทษทีเอาไว้
สวัสดีครับผมไว้ครับ
ดีค่ะ
มังครับ
แม็กครับ
มอนครับ
นานาครับ
ชาลอนครับ
โฟจ้า
เจสลงจ้าพอดีเลยอะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
อุ้ยอยู่สีแดงเหรอเนี่ย
ยัง
อ๋อยังเหรอ
ยังอย่า รอ
ฉันไม่อยู่กับเธอหรอกฉันเล่นไม่เป็น
สีอะไรอ่ะ
ออกไป
ตื่นเต้น อุ้ย
ปะ
โอ้พี่
ไม่น้อง
สวัสดีค่ะ
เรามีของที่ถือแกะก็คือเป็น
อ๋อ อันนี้ก็คือเอาแกะใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
ไปน้อง เอางี้นานาสิ่งที่น้องทำก็คือว่าเราจะต้องปล้นแกะคนอื่นให้หมดแล้วก็ฆ่าคนทิ้งให้หมดทุกคนจบ
ได้เลยพี่ เขามาแล้วเนี่ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
เฮ้ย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 เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ปัดปัดปัด
เอาเลยเหรอ
มีนี่สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
โอเค
แกะเกินแกะเกินพี่
ถ้าเกิดสมมติว่าตีใช่ป่ะมันจะ
กันอยู่นั่นแหละไปละบ๊ายบาย
แบบ
ไปเลยแล้วไปเดี๋ยวพี่บุ๊กกันได้แล้ว ช่วยด้วย ต้องมาย้อมสีก่อนหรือ
พี่บอลหาย
รอต้อง
เอาแกะขึ้นมา ตะลอน
พี่ขโมย
นานาขโมยเลยนานาขโมยเลยนานาขโมยเลย
โอเคโอเคโอเคไปแล้ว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  สีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ย
เอาแกคือ
ในสีเขียวพี่หนูหาสีเขียวไม่เจอหาสีเขียวไม่เจอ อยู่ไหน
ไปเลย
ไหนสีเขียว
ขวาขวาขวาวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
โอเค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 
นั่นแหละนั่นแหละวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอ้ยแกะหนักแกะหนัก เฮ้ยหายแกะหลุดแกะหลุด แกะหลุด
นานาแกะหลุด
แกะหลุด
เดี๋ยวแกะเลยเดี๋ยวแกะเลย
เรียบร้อยโอเคแกะเป็นของเราแล้วนะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อ กลับมาแล้วพี่เอ้า ไม่ แกะหนูแกะหนูหนูมาก่อนหนูมาก่อน
แกะพี่
หนูมาก่อนพี่หนูมาก่อนหนูมาก่อน
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วย
ไปแล้ว แก อยู่ไหนวะ
เครซี่มาก
นี่ใครพี่มอนไหม
อุ้มไม่ได้อ่ะ
อย่า
พี่ตามหลัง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 
เอ้ยแกะเก่าอ่ะ
อย่า
ตี
นานาแกะไปนานาแกะไปนานาแกะไปเลยนานาแกะไปเลยวิ่งไปเลยนานา
เฮ้ยทำไมแกะไม่ได้อะพี่ เดี๋ยวหนูแกะ ได้แล้วได้แล้วโอ้ my gosh แกะรูดอันนี้คือแกะสามแต้มเหรอคืออะไรอ่ะ
ใช่แกะสามแต้มมันคือแกะสามแต้มมันคือแกะแบบแกะสีพิเศษใช่ป่ะมันจะแบบว่ามันเหมือนว่ามันจะได้แต้มเพิ่มมา
ได้เข้าใจ
แล้ว
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ยเขียวเขียวเขียวมันนักสู้
เฮ้ยอย่าแกหนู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 อะไรอะไรแกหนูแกหนูอย่า
เออ
ไป
เรียบร้อยไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
วิ่งวิ่ง
นี่ไงนี่ไง
นานาเราต้องไปขโมยน้ำเงินแล้วพี่ว่าเราไปขโมยน้ำเงินกันดีกว่า
ได้เก้าโอเคน้ำเงินอยู่ฝั่ง
ถ้าเราแค่ต้องฆ่าสีน้ำเงินให้หมดยกตีแล้วก็เอาแกะมาเป็นไงง่ายไหม
ง่ายง่าย ไปแล้ว แกหนู
เออ พี่บีผมขอโทษพี่
ไปก่อนแล้ว
เฮ้ย อะไร
มันไม่ตายเอง
มากันเยอะจัง
มาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
อะไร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 นะ
อุ้ยทำไมพี่เก็บได้หลายตัวจัง
เอ็งเก็บสามแต้มไปเลย
ได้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  มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหพี่ไม่ไหว
ไว้ดักไว้
อะไร
ปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากได้แก
มองไม่เห็นมองไม่ทัน
โอ้ยอะไรอ่ะ ของสีฟ้ามันลดแล้วอ่ะ
นากันฐานได้ไหม
อ๋อได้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 
เฮ้ยแน่อย่าเข้ามา
โอเคกันฐานก็กันฐาน มีคนมาจริงด้วยสีแดง สีแดงมา สวัสดีค่ะ เฮ้ยเกินพี่เกินใจเย็นนะ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ มาอีกมาอีก พี่บี พี่บีอะไรคะพี่บีอะไรคะ อุ้ยสีเหลืองโคตรเยอะเลยทุกคนทำไงดี เฮ้ยแต่ว่าเราไปทหารไม่ได้เลยว่ะ มาเลยวะ ยินดีต้อนรับค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเกินพี่เกิน เมื่อไหร่จะตาย พี่
มันไม่ตายเองวะ
ก่อนนะกันไว้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยพี่โอ้ยพี่ เฮ้ยสีเราเยอะสุดแล้วเนี่ย
ใช่งั้นเดี๋ยวหนูกันฐานแล้วกัน
ได้นานากันหาเลย
โอเคค่ะ เฮ้ยพี่โฟนอะไรพี่ พี่โฟนมาจากไหนจ๊ะ มาจากไหนจ๊ะ เกินเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่
อย่านะ
อุ้ยตอนนี้เรานำ17 14 17 10 15
นานาหลังมา
เรื่องราว หนูจัดการเองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยโหดเกิน เฮ้ย สีแดงพี่ชาลอนเหรอใครอ่ะพี่ชาลอนปะ
บ้านเรานี่
สวัสดี
อ๋อพี่บี้
นานาจัดการพี่บีเล
แก่เยอะเหรอแก่เยอะเหรอฮะ
ใช่ครับแกะเยอะครับแกะเยอะครับ
เอาเลยขโมยเลยเออดีมากเอ อ
เฮ้ยมีคนมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวย23แล้ว ไหวไหว ชิลคือตอนนี้อุ้ย30วิสุดท้ายทุกคน นี่ตอนนี้ไม่มีใครมา หาพวกเรานะคะ ว้าย สวัสดีค่ะ พี่หนูไม่ถนัดพี่เวอร์ชันนี้เลย ไม่ถนัด สวัสดีค่ะ เฮ้ยหนึ่งมีพี่ เย้
โอ้โหแล้วเสมอ3ทีมเลยเหรอ
แรงมาก
โอ้ย
ชวนเพื่อนมาขโมยไม่ยอมมา
ทำไมคะแนนเราสูสีเท่ากันจังเลย
เย้
เขาขโมยแต่เลข3ตัวเนี่ยคนนี้
ขอโทษครับ
ที่
สีเขียวที่1ไว้รอบนี้เกมที่2
อยู่กับโฟนไหมล่ะ
พี่ไว้อย่าอยู่กับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่
พี่โฟตีโหดมากบอกเลย เออโอ้โห ไปเลยพี่
ไปไปไป
พี่เล็งสีไหนไว้ไหม
เราทำชนะไปแล้วนี่เกมเมื่อกี้อะ
ไปแล้วเด้อเอาอยู่บนหัวพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ของเก่ง
เอ้ย
แผนก็แค่แบบเดินไปใช่ป่ะพี่เก็บกลับ
ไปไหนนุ่ม
เฮ้ยพี่แกะสีหนู
ไปไหนนุ่ม
แกะสีหนู แกะสีหนู อะไรอะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไรคุณ
แกะเข้าวง
ทำอะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไรคะคุณทำอะไร
เอาแกะเข้าวง
เดี๋ยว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 แกะขโมยแล้วขโมยเออ เอาพี่
เอ้ยเอ้ย
สะใจวะ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย อุ้ย
อย่า
โอ้โหโอ้พี่มันโคตรโหด
แกะนายนะ มันเปล่าประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าฉันน่ะมังบอกแล้วเปิดจะมีครับไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยโหดเกินเปล่าโหดเกินเปล่า
อุ้ยนานาใจเย็นนานาใจเย็น
โคตรน่ากลัว ไปเร็วไปเร็ว
มันเอาแกะไป
แกโดนเอาไปเร็ว
ไม่เปิดจะมีครับสักทีเมื่อไหร่จะเปิด
ไม่เปิดจะมีครับ
เมื่อไหร่จะเปิด
เออ มาฉลาด
พี่มาหัวร้อนแล้วจากไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยใครหายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยแก
เราเนียนอุ้ย
พี่ไม่เอาแกะเข้าอ่ะ พี่ไม่เอาแกะเข้าอ่ะ
อย่า อย่า
ของฉันโว้ย
พี่แกะเอากลับมาไม่ได้หรอ
ถ้าย้อมสีแล้วเอากลับไม่ได้
อ๋อแต่ว่าสามแต้มเอาได้
ใช่เราต้องระวัง อยู่เรานำอยู่เรานำอยู่
สิบ้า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 
เขาไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แกะหลุดนะพี่แกะหลุดแล้วแกะหลุดแล้วแกะหลุดแล้วนะ
ไปเร็ว
แกะหลุดแล้ว
นานาตีไปนานา
ไม่ทัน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเขาเงียบทำไมเขาเงียบกันจังอะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรวะ
เราไม่โลภโอ้โหขนาดไม่โลภยังโดนตี
เฮ้ย
บุกถึงบ้าน
ทำไมเขาคนอื่นเขาเล่นกันเงียบจังเลย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือแถวนี้ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมาทำอะไรครับเนี่ย
หนูมาตามเสียงขอความช่วยเหลือเฮ้ยเจ้าถิ่นมากลับก่อน
ไปไหนแล้ว
เจ้าถิ่นมา
ขโมยของแล้วหนีไม่ได้นะ
ยังไม่ขโมยพี่ หนูบริสุทธิ์ยังไม่ได้ขโมยอะไรเลย
หนีไปไหนแล้วเฮ้ย
ตัวนี้มัน stack ไม่ได้
ใช่ stack ไม่ได้ค่ะ
ตีกันไปเลยครับแกะของผมแกะของผม
ไปแล้ว
สีแดงเอาไปสีแดงเอาไป
พี่โฟส
สีแดงมีแกนสีม่วงด้วย
เราหันมาตีกันเถอะ แล้วทุกคน วิสีเหลืองนำอ่ะ จากไหนอ่ะ พี่คิดว่าเนียนเหรอสีเขียวเชียว
เอ้ย เอาอะไร
เฮ้ยมาสองว่ะเขามาคู่มาเป็นเทคคู่โอ้ย
ข้ามันข้ามัน
ข้ามันข้ามัน
ชิบหาย
โฟสตีไม่โดน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ตายยากจังอะ
เฮ้ยสีเหลือง สีเหลืองมา
พี่บีขโมยแกะ
เราได้
นี่นะพี่ขอลองสู้ดูหน่อยสิจะตายไหมเนี่ยอ๋อตายจริงด้วยพี่จะตายแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไปเอาสีม่วง
ไม่ให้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 พี่สีม่วงของหนู
สีม่วง
หนูก็ชอบสีม่วงไม่ให้
อย่านะไหนอุ้ย
เฮ้ยสีเหลืองเขาเอาสุดเดี๋ยวไปหาสีเหลืองก่อน จริงป่ะพี่ไม่บอกไม่รู้เนี่ยไปแล้วหนูแวะมาเฉยแวะมาเฉย เกินไปเปล่าสีเหลืองเกินไปเปล่าเกินไปโอ้พี่
ทำอะไรนานา นานา
โคตรน่ากลัวเลยแต่ละคน
แม่ เฮ้ยพี่บี
แล้วช่วยด้วย
เอางั้นเหรอฮะ
มันเป็นศึกการแข่งขันนะ
พี่ยังไม่ล้มเลิกอีกแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัว
ไม่สีเหลืองโหดจัง
เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมา
เขามาทุกสีเลยพี่
เหลือง 18แล้วอ่ะเกิน
โอ้ my god อ่ะ
เก็บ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 
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่อย่าทำผมเลย โอ้โหโคตร เฮ้ย22 22มา ไม่มีใครมาสีเราเนาะ หนักไหมพี่แม็ก
อย่า
อุ้ยอย่าทำผมอย่าทำผม
อะไรชลไปชล
ก่อนแล้วก็เก็บ
ไปชลไป
ไปเลยพี่ชาลอนไปเลยไปเลย
เร็ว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 
ไปเลยพี่ อุ๊ยทำไมพูดไม่ได้อะ ไปเลยพี่
เฮ้ยตีไม่โดนสักที
เดี๋ยว
สวยชะลอน ทำดีเราสู้ไม่เก่งเราเล่นเนียน
โอ้โห ขอแล้วกันนะ บายบาย
อุ้ยติดติดต้นไม้ ชิบหายเฮ้ยเอาน้ำมา
พี่ยังเอาอีกเนาะ
เราเสมอ
ไม่ให้หรอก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 
เสมอจริงปะเสมอจริงปะโอ้
โอ้ยสีแดงชนะเฮ้ยแต่เราไม่โหลเราไม่โหล
เฮ้ยเราเสมอเราเสมอเราเสมอ
เดี๋ยวเมื่อกี้สีเหลืองน้ำนี่
โอ้อะไรอะคุณที่โหลอะครับคุณทำไมคุณที่โหลครับคุณมอนทำไมคุณที่โหลจัง
ที่โหลสีเขียวครับที่โหลสีเขียวครับ
ทำไมคุณคะแนนน้อยจังอะครับ
A few moments later.
สติลฉ่ำมากแต่ละคน
ยังเหนื่อยเลย
ไม่เน้นชนะเน้นขโมย
โอ้ดีค่ะ
โอ้โหทำได้ใครก่อน
ศัตรูในวันนั้นเป็นมิตรกันในวันนี้
ในวันนั้น เพื่อนในวันนี้ เนี่ยเราเลย
อะไร easy win อะไร easy win ได้ยินอะไร easy win โอ้โห
ขอ
ลาก่อนนะนะ
อย่ายัง ลาก่อนพี่ลาก่อนพี่มดโอ
พูดไวไป
แตกท้อง ลาก่อนไหมล่ะเอาเลยพี่ไปเลยไปเลยอุ้ย พี่ม่อนเราเคยเป็นมิตรภาพกันนะ
แต่ไม่ใช่วันนี้
โอ้โห
น้อง
พี่ ไม่สนใจถึง พี่ดูแค้นพวกหนูเนาะ
ไม่แค้น
พี่ดูแค้นสีแล้วเนาะ
ไม่แค้นอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ตาย
แล้วทำไงเดินกลับไม่ได้
อย่า
มาแล้วกราฟมาแล้วกราฟไปไหนพี่ เฮ้ยพี่ลืมรองเท้าพี่ลืมรองเท้ามาเอาก่อน รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
เราจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะมังกรรัต
จริงครับจริงครับจริง ไปแล้วขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไปไหนน้อง เขาเรียกว่าล่าสุดขอบแมป อุ้ยสีเหลืองมา
ฆ่าเสร็จแบบ
ปนไหนนะครับ
อุ้ยสีเหลือง เฮ้ยเรานำนี่เรานำนี่ได้หนูนำ
เรานำกันบ้านเลยกันบ้าน
โอเคค่ะ เอ้ยทำไมเรานำตลอดเลย โอ้พี่เลิกเหอะจริงพี่
อะไร
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหมายากด้วย
โอ้โหช่วยด้วยช่วย
ไปยาก go hard go hard
พี่เรายอมเขาไม่ได้เอาคืนเอาคืน
ดีว่ะ
เอาคืนเอาคืน
มาทำไม
เอ้ย
ไม่อายบ้านนะ
อือ
คืน
พี่หนูขอฆ่าพี่สักที
ไม่ได้มาไม่ได้หรอกนะ
โอ้
ไม่ได้
นา
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกครับคุณชารอน
เสียงน่าจะตัน
อยากเจอเกียร์
ผมจะให้คุณดูไม่ได้หรอก
ไม่ได้
โคตรยับ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เล่นเองง่ายกว่า อุ้ยหนักหัวพี่ พี่
เราแบ่งกันดีกว่า โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้แบ่งแบ่ง
เอ๊ะ ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
ช่วงนี้ไม่แบ่งไม่อยากแบ่งเท่าไหร่
พี่เอาตัวเล็กไปเลย โอ้ยโอ้ยหนูได้หลายตัวหนูได้หลายตัว ใครมาวะ ใครมาวะใครมาวะใครมาวะ
ใครมาวะไม่อยากได้ยินเลยใครมาวะ
ใครมาวะ สีเหลืองเหลือหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ยพี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ หนูได้ยินเสียงใครกระซิบอะไรกันแถวนี้วะ
ไหนใครมา ในไงมาแล้วทีมน้ำเงินนะ
อ๋อเนี่ย
มาทำไม
พี่บี
ไม่รักก็ไม่ต้องมา
มาทำไมให้ไอ้บ้านนา no no
โอ้โหคนละเพลงเลย
ต้องกับ
ไปด้านหลังด้านหลัง
สีเขียวไปแล้ว สีเขียวขโมยไปแล้ว
โอ้โหปล่อยมันไปเถอะมันยากเกิน
ทำไมโดนลุมวะ
ตาย โอ้ยไปตีไม่โดน
จริงพี่ทำไมตีไม่โดน พี่โดนขโมยอ่ะ
โอ้ปล่อยมันไปเถอะ ยากเกิน
พอเถอะ
อุ้ย
พอเถอะ
โอ้โหเพิ่งยกเองเนี่ย
พอเถอะเหนื่อย อะไรอ่ะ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 
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อืมอืม โอ้ย
แกะบนหัวสีคุ้นๆนะคะ
เอาพี่บีตาย
สีแดงมาด้วย
ไป
ไปแล้วเหรอ
โอ้โห
ไหนมาบ้างไงครับ
พี่โป๊ช่วยด้วย
ช่วยกันสิ
อะไรวะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอยาก แกะใครหลุดวะ โอ้เนียนมากเลยต้นไม้
เฮ้ย
ต้นไม้
รู้ได้ไงอ่ะรู้ นา นาพี่ขอโทษ
พี่หนูขอสักทีขอสักที โอ้
เขาแบกมากี่ตัวแล้วเธอเขาแบกมา
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอะเต็มหมดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนบ้านกูเต็มหมดเลย
ไปก่อน
เฮ้ยมาจากไหนกันนะ
ไอ้มอน
เหลือกี่ตัววะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ทำไม่อย่างเงี้ย น่าจะเหลือ2 นาทีอะทุกคน
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่แหละนี่แหละ หาต้องกันบ้านแล้วนะ <laughs> ดูดิ
พี่มีคนมามีคนมาฝั่งขวาฝั่งขวาได้ยินเสียง
เขาว่ากันว่า ไฟ
โอ้โหเสียงใครวะ เสียงใครวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
บุกบอล บุกบอล
อย่า
เอาบอลข้าบอล
เฮ้ยโดนอะไรเสียง
เอาไปเอาไปเอาไป
แกผม พี่มอนแกหนูพี่
แบ่งเราจะแบ่งแยกกันเราแบ่งแยกกัน
ก็เอาคืนมาก่อน
มัน
แกผม
โอ้ยน่า
ได้แล้ว ขอแล้วกัน หนึ่งนาที เอ๊ะไหวอยู่ไหวอยู่ เขาปาดเขาปาด อะไรพี่อะไร
อย่า
อะไรพี่
คะแนนเยอะแล้วเราอ่ะพอแล้ว
ไม่มีคะแนนไม่มี ทำไมตีไม่
เฮ้ยทำไมตีไม่โดน
เร็ว เฮ้ย
โฟนลุมโฟน
พี่พุทธ เฮ้ย
เรียกพี่พุทธค่ะ
พี่พุทธ ไปเลย
ไม่ได้ โฟนเอาแกไป
แกะ3 ตัว ชิปหาย
ยังลึกยังเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไปละ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย ด้านหลังอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยชนะ
อุ้ย
อ้าว
โอ้ยไม่แพ้
วิสุดท้ายชนะวิสุดท้าย
แบนละแบนสองคนนี้ละแบนสองคนนี้ละแบนสองคนนี้จริง
วิสุดท้ายพอดีเลยขโมยแดงมาได้3
โอ้ยได้ไปอีก3กราฟ
มีคนขโมย
รู้ตัวช้าไปนิดนึง
มีคนเป็น
รู้ตัวช้าค่ะ
พี่รู้ไหมหนูอ่ะ หนูเก็บแกะตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะชิวๆ3 ตัวพอหนูกลับไปอ่ะหนูเห็นแกะหนูหายไป16 ตัว
แล้ว
เหมือนจะร้องไห้
ยืนบ้านชิวๆอ่ะแล้วอยู่ดีอเวนเจอร์มาจากไหนกัน เป็นแก๊ง
หนูกลับฐานหนูได้ยินเสียงกรีดร้องอ่ะหนูแบบชิบหายละ
ศึกชิงแกะจบไปแล้วนะครับ ก็ฝากไปติดตามทุกคนด้วยนะครับ ไล่จากซ้ายผมเนี่ย
ฝากร้านบุ๊กี้ไบด้วยค่ะ แล้วขายคุกกี้ค่ะ
โอเค
มันแตกยินดีคืนเงิน อันนี้ไม่ต้องหรอกมั้งเนี่ยไอเนี่ย
ผมชื่อบอลครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ตกงานสวัสดีครับ
ชาลอนครับ
บูทใหม่ซะด้วย
ร้านซะด้วย
ดิจิแปนโอเคครับ
4Rrz
อันนี้ก็ไม่ต้องหรอก
4Rrz ค่ะ เสียงแหบหมดแล้ว
บิ๊กแม็กแซ่บ
บีเด็กละอ่อน
ครับฝากทุกคนไว้ด้วยฮะ ไปดูคนอื่นไปดูช่องคนอื่นด้วยนะครับ สนุกมากวันนี้ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งด้วย เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยเสียงหนูแหบหมดแล้ว